สวัสดีทุกคนนะคะ พี่ออมเองจาก Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังนะคะ คลิปนี้คลิปนี้เราจะมาคุยซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier นะคะ ตอนที่ สี่ จะบอกว่าสปอยนะจ๊ะ สปอยนะคะ ไอซีบอกอีก สอง ตอนจบแล้ว yes จะจบอยู่แล้วนะ พี่ออมรู้สึกว่าในตอนล่าสุดอะมันมาเดือดช่วงหลังๆ มันมาเดือดมากคือแบบกำลังสนุกแล้วมันตัดจบนะคะรำคาญมาก แต่จริงๆอ่ะซีรีส์เรื่องนี้พี่ออมคิดว่า เขาควรจะปล่อยของได้แล้วนะ คือมีอะไรต้องรีบปล่อยนะคะ เพราะว่ากระแสตอนกระแสเรื่องนี้พี่ออมคิดว่า คือตอนนี้มันก็มีแหละ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มอยู่เล็กน้อย เป็นไปได้ว่าเพราะว่า Disney Plus นะคะ ยังไม่มาใช่ไหมมันก็เลยแบบหาดูยากนิดนึงนะคะ คุณธนพลบอกว่าจอห์นมีความเป็นมนุษย์นะสงสารนะคะ คือภาพเนี้ย ภาพที่พี่ออมขึ้นมาเป็นภาพที่แบบดูรู้สึกสะเทือนใจยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่าโล่เท่าที่เราคุ้นเคยมานะคะ กัปตันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ คือไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาขึ้นแทนกัปตันอ่ะมันต้องมีแรงกดดันสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ตอนนี้ในตัวของวอลเกอร์เองน็อตหลุดค่ะน็อตหลุดที่เขาน็อตหลุดเพราะว่าได้มีการต่อสู้กันกับพวก Flag Smasher แล้ว Flag Smasher เองเนี่ยเตะเพื่อนเขานะคะ ตายเลย คือลองลองนึกถึงลองเป็นเราก็ได้ ลองนึกถึงไอ้นี่ก็ได้ไอรอนแมนนะคะโทนี่อ่ะพอโทนี่รู้ว่าใครฆ่าพ่อแม่เขาอ่ะ น็อตหลุดทันที ถึงแม้ว่าบักกี้จะแบบโดนล้างสมองก็เถอะ แต่ว่าในความเดือดอะนะ อันนี้คือเขาเพิ่งเห็นเพื่อนที่แบบเพื่อนรักมากแล้วคนนี้เองเนี่ย เป็นคนที่พยายามจะดึงวอลเกอร์ บางทีวอลเกอร์เนี่ยสุดโต่งอะไรเกินไป พี่ออมคิดว่าในแง่มุมศีลธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนนี้ช่วยดึงแล้วมา balance จอห์นวอลเกอร์ แต่พอคนนี้เนี่ย ตายไปนะคะ น็อตหลุดค่ะ กระแทกแบบ ทำให้นึกถึงในใน Civil War เหมือนกันฉากที่กัปตันอเมริกากับไอรอนแมนนะคะ แบบว่ากระแทกลงมา แต่ว่าอันนี้คือเขาเล่นแบบเอาตายเลย แต่ตอนที่พี่ออมดูอยู่นะนึกว่าจะถูกแบบตัดหัว แต่ลืมไปมันเป็นดิสนีย์นะคะ แค่นี้ก็มาแบบสุดขีดมากแล้วนะ คนที่เขาจัดการคนนี้ไม่ใช่คนที่ฆ่าเพื่อนเขาด้วยซ้ำรู้สึกว่าคารี่จะเป็นคนทำใช่ไหมคนนี้ไม่ได้ทำนะคะ ด้วยความโมโหมันเป็นแบบบันดาลโทสะนะ จัดการเลย แล้วในยุคนี้นะคะ ที่ทุกคนมีมือถืออะแล้วเราก็เห็นว่าทุกคนถ่ายวิดีโอแบบเชื่อว่าทางรัฐบาลคงกลุ้มใจมากอะคงจะต้องแบบ พี อาร์ หนัก เพราะว่าภาพลักษณ์คือมันมันเสียไปแล้วอะแล้วน็อตหลุดแบบไม่เก็บอาการเลยนะคะ มีคนบอกเหมือนโฮมแลนเดอร์แล้ว แต่พี่ออมเชื่อว่าโดยโดย nature ของจอห์นวอลเกอร์เนี่ย ไม่ใช่คนที่แบบเลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก เหตุการณ์หลังจากนี้น่าจะปูให้ฟอลคอนถึงเวลาที่จะคู่ควรนะคะ อันนี้เห็นด้วยนะ พี่อมรู้สึกว่าตัวแซมเองเนี่ยรับมือกับอะไรได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ แซมจะพูดตลอดเวลาว่าแบบ I wanna talk to her alone ฉันฉันต้องคุยกับคารี่คนเดียวนะ คือเขามีความเข้าใจ แต่เสียดายไงเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรนะคะ แต่แต่ลองมาดูความกดดันที่วอลเกอร์ได้รับในตอนนี้นะคะ คือเขาไปเจอเอโยมา มีคนบอกชอบเอโยใช่ไหมจอห์นเองเนี่ย <laughs> เขาก็มีความแบบ ยโสโอหังเล็กน้อยแบบเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยไม้แหลมเราเลิกเล่นวางไม้แหลมกันเถอะแล้วแบบไปจับตัวของเอโยซึ่งเป็นการผิดพลาดมากนะคะ ก็เลยโดนผู้หญิงอัดค่ะ แล้วพี่ออมหามาก หน้าตาบักกี้แบบ <laughs> ไม่ไม่ช่วยเลยนะคะ มีการเยาะเย้ยด้วย looking strong John แต่ว่าวอลเกอร์ก็กึ่งทำตัวเองด้วยแหละ แต่คือเขาไม่รู้ไง คือเห็นแค่หอกก็นึกว่าแบบกระจอกแน่ๆ แต่ว่าโดนอัดซะเละนะคะ ท่ามกลางความสะใจของหลายๆคนนะคะ อ่าพีเตอร์ปาร์เกอร์บอก Zemo ดื่มชิวๆ คือ Zemo แบบประมาณว่าปล่อยให้เขาตีกันดีกว่า คือคนฉลาดนะคะ รู้รู้หลบเป็นปลีก something something พูดไม่เป็นนะคะ Zemo น่าไว้ใจไหมครับ Zemo เขามี agenda ของตัวเองนะคะ แต่พี่ออมเข้าใจ Zemo นะ แต่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำนะคะ แต่หมายถึงหลักการของเขาอะคือมันเหมือนกับเป็นยุคเราเนี่ย แค่เซเลบริตี้ดาราหรือไอดอลอะไรต่างๆ แล้วก็ชูเขายิ่งใหญ่นักหนา แล้วสุดท้ายนะ พวกสื่อหรือพวกประชาชนน่ะ ไอคนที่ชูพวกเขาขึ้นไปอ่ะ ก็สะใจมากที่ได้ดึงพวกนั้นลงมา คือมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมล่ะ คือพี่ออมก็เข้าใจ Zemo นั่นแหละ แล้วตอนนี้ที่สู้กันนะคะ Zemo ก็หลบหนีไปใช่ไหมแต่ดูหน้าวอลเกอร์ดิ ดูแล้วแบบอับอายขายขี้หน้ามาก แล้วยังไม่พอนะคะ เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้มีซีรั่มเลยอะ่ะ ยังแพ้อ่ะ คือรู้สึกด้อยไม่รู้จะด้อยยังไงเลยนะคะ คุณนันทิยาบอกรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง thank you นะคะ ส่วนคุณบบคบอกเห็นโล่เปื้อนเลือดแล้วใจไม่ดีนะคะ เขารับเขารับมือกับไม่ดี เพราะจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่จอนคนเดียวนะ ที่แพ้ดอลลาร์มิลาเช่นะคะ บักกี้ของเรา โดนแบบว่าลมปานแยงจักกุแลนะคะ โดนแยงจักกุแลแขนหล่นเลยค่ะ แต่พี่อมว่านะทางวากันดาฉลาดมาก คือบักกี้เนี่ยก็เป็นคนอันตรายใช่ไหมเป็นตัวอันตรายอยู่แล้ว เราจะมอบแขนให้เขาใหม่อะมอบอาวุธให้เขาใหม่ มันจะต้องมีระบบแบบฉุกเฉินนะคะ ระบบเหมือน safety cut อะ fail safe คือประมาณว่าฉันช่วยซ่อมแกนะ แต่ถ้าแกจะมาปะทะกับคนในวาคานดาเนี่ย จะรู้นะคะ จะโดนจี้จักกุแลไปด้วยนะคะ สตีฟจะโผล่เข้ามาไหมครับ ยังยังไม่มีวี่แววที่จะเห็นสตีฟเลยนะคะ คุณเดอะเติร์ดบอกชอบฉากนี้นะ แต่ก็แบบนิดนึงมาจับ Zemo แต่ไม่โฟกัส Zemo แต่จริงๆอ่ะ ตัวของดอลล่ามิลาเช่เองก็ ก็มีความยโสโอหังอยู่ใช่เล่นเหมือนกันนะคะ อี พี หน้าจบแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่จบนะคะ เหลืออีกเหลืออีกสองตอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมยังไม่ได้พูดถึงใช่ไหม Zemo เนี่ยไปเห็นแบบว่า ไม่ใช่วัคซีนเรียกว่าอะไรวะ ซีรั่มอ่ะ เต็มเลยอ่ะ super soldier ตอนที่ปะทะกับคารี่อ่ะ ตอนแรกพี่ออมนึกว่า Zemo จะเก็บไว้ แล้วจะสร้างทีมตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะป่าวประกาศว่า ฉันเนี่ย anti super soldier ใช่ไหมแต่นึกว่าเขาจะเก็บไว้ เอาเป็นแบบเป็นเครื่องมือให้ตัวเอง แต่เขาแบบเหยียบตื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 บทำลายนะคะ ซึ่งพี่ออมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย น่านับถือเหมือนกันนะ คนนี้มี principle นะคะ ซึ่งถ้าเป็นพี่ออมนะ จะไม่ทำลายนะคะ แล้ว Zemo เนี่ย เขาก็มีการพูดคุยกับแซมด้วยใช่ไหมประมาณว่า เฮ้ย พวกซีรั่มเนี่ย ถ้าคุณได้ ถ้าคุณแบบมีทางเลือกที่จะได้เนี่ย คุณจะเลือกไหม แซมแบบพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่อ่ะ ฉันไม่ฉีดนะคะ ซึ่งหลายๆคนพี่ออมไม่คิดว่าหลายๆคนจะจะปฏิเสธอ่ะ ดูอย่างจอนใช่ไหม จอนก็เอาใช่ไหมคะลามาก็เอานะคะ ซึ่งเซรั่มเนี้ยที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกใช่ไหมคือเขามันเป็นตัว amplify เป็นตัวเพิ่มตัวขยาย คือถ้าคุณเป็นคนดีอยู่แล้ว คุณก็จะดีดีใช่ไหมแต่ถ้าคุณเลวเนี่ย มันก็จะไฮไลท์นะคะ ซึ่งจริงๆซีรั่มมันก็เปรียบได้กับอำนาจนะ คือเหมือนกับเหมือนกับคนมีอำนาจแล้วบ้าอำนาจ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เขาอาจจะบ้าอำนาจอยู่แล้ว แต่ตอนแรกไม่มีอำนาจ คุณเป็นยังไงมา มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันจะเพิ่มขึ้นหลายๆเท่านะคะ แต่รู้สึกว่าแซมเนี่ยเขาก็แบบไม่เอา คือพี่ออมเข้าใจได้แหละว่าทำไมตัวของวอลเกอร์เองเนี่ย อยากจะใช้เซรั่มนั้น ทั้งโดนผู้หญิงซ้อม ทั้งไม่มีใครนับถือ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะสู้กับผู้ร้ายอ่ะ ก็สู้ไม่ได้นะ เซรั่มหรือซีรุ่มคะพี่ออม บางคนเรียกซีรุ่มนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชาติ แล้วแต่สำเนียงนะคะ แล้วแต่จะออกเสียง เซรั่มเรื่องเดียวกับ The Boys ไหมครับนะคะ เฮ้ยสีฟ้าเหมือนกับ The Boys ด้วยนะ แต่อันเนี้ยเรื่องที่แบบ Walker จะเอาเนี่ยพี่ออมคิดว่าปกติ นึกถึงแบบโลกปัจจุบันก็ได้ยุค Arm Race ยุคที่แข่งกันมีนิวเคลียร์ คือถ้าศัตรูเรามีแล้วเราไม่มีอ่ะไม่ได้นะ เราจะเอาอะไรไปสู้เขานะคะ คือมีเพื่อปกป้องแต่การที่แบบพอทุกคนมีแล้วเนี่ย มันก็คันมือมั้ง มันก็คงอยากจะใช้อ่ะ อย่างตัวของคารี่เองนะคะ ก็ยังมีเลยอ่ะ ถูกไหม โดยหลักการแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าถ้ามันมีขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่รู้แหละ พวกเราต้องมีนะคะ <laughs> ทางบ้านคิดยังไง ตัวเองจะแบบจะฉีดไหม ถ้าเป็นพี่ออม พี่ออมเอานะคะ เซรั่มจอนใช้ไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เองอ่ะ เราได้เห็นเขาแบบ โอ้โห ขว้างโล่โล่ไปแบบเสียบกำแพงเลย แล้วก็หักเหล็กกระโดดลงมา superhero landing นะคะ คือเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าบักกี้จะได้มีโอกาสจะได้ใส่ชุด White Wolf ไหมครับ ต้องรอตอนจบนะคะ แต่บักกี้เนี่ยใน ในตอนนี้นะเราได้เห็นอารมณ์ของบักกี้ด้วยนะคะมันมีฉากหนึ่งนี่ฉากนี้นะคะที่เขาไปที่วากันดาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าหน้าตาของแบบบักกี้เองอะ ดีใจอะดูแล้วแบบสงสารมากเลย คือเหมือนกับคนตกมาเป็นทาสตลอดใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยเขาก็ฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะ คือบักกี้ในตอนนี้เขาประมาณบอกว่าโล่นั้นอะควรถ้าถ้าแซมถ้าแกไม่เอาเดี๋ยวฉันเอาเองแต่พี่ออมไม่รู้ว่าคือจะให้บักกี้ใช้พี่ออมก็ยังรู้สึกก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะส่วนตัวนะให้เป็น White Wolf น่าจะดีกว่านะคะคุณพานุวัฒน์บอกอยากเห็นซีรีส์วากันดาถ้าสมมุติว่า มาเวลเนี่ย เขาจะทำซีรีส์วากันดานะคะ มันจะตัดหน้าซีรีส์ของ Amazon มากเลยอ่ะ มันจะแบบชิงอีกแล้วนะคะ มาเวลชอบทำแบบนี้นะคะตัดหน้านะคะตัดหน้าคิดถึงวากันดาชอบเสียงดนตรีคือดนตรีจะเป็นกลองมาใช่ไหมแต่คือ ทางมาเวลต้องระวังนะคะเพราะว่า ใน Justice League เองเนี่ยทุกครั้งที่มีอะไรเอา Amazon มามันจะแบบฮ่าฮ่ามาเลยมันจะเยอะเกิน เอาให้แบบพอดีพอดีนะคะ แล้วทางบ้านคิดยังไงกับคารี่บ้างอะโดยหลักการพี่ออมก็มองเหมือนกับก็ก็เข้าใจอะนะถ้าห้าปีมีคนหายไปแล้วแบบ ประชากรครึ่งหนึ่งหายไปอะโลกมันก็ต้องมารวมตัวกันใช่ไหมมาจับมือกันมาให้ความช่วยเหลือแล้วห้าปีมันก็มันยังเร็วมากอะพี่ออมว่ามันคงจะแบบค่อยๆกำลังที่จะพอเข้าที่เข้าทางแต่พอกำลังจะเข้าที่เข้าทางปั๊บเนี่ยคนกลับมาอีกครึ่งหนึ่งไอ้พวกนี้มีบงมีบ้านใหม่ใช่ไหมอาจจะต้องถูกย้ายจะต้องเป็นอะไรมันก็เป็นเรื่องวุ่นวายอีกนะคะ แล้วพี่ออมก็เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคารี่เองเนี่ยจะต้องได้ อยากจะได้ super soldier serum อันนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าการที่แบบคารี่เนี่ยทำอะไรเกินเหตุไปเนี่ยมันเป็นที่ตัวเธอเองหรือว่าเป็นผลอะไรจากจากเซรั่มเหล่านั้นนะคะที่ให้มันแบบ มีผลทำให้สุดโต่งไปหรือเปล่านะคะแต่พี่ออมว่ามันอาจจะเป็นที่ที่เธอเธอเองด้วยมั้งกับจอห์นเองก็อาจจะเป็นที่ ที่จอห์นด้วยมั้งนะคะไม่แน่ใจอ่ะไม่อยากให้เขาโทษเพราะว่าอ๋อเขาได้ยานี้ไปได้ยานี้ทำให้แย่อะไรอย่างเงี้ยพี่ออมว่ามันจะน่าสนใจกว่าถ้ามันเป็นที่ตัวเขาเองนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถูกผิดพูดยากค่ะแต่น่าเห็นใจคนกลุ่มนี้เหมือนโรฮิงญาเลยพี่ออมก็น่าเห็นใจใช่ไหมคนถูกกระทำอะไรมากๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะเอาคืนนะคะจนกระทั่งเธอแบบอยากจะไประเบิดตึกที่มีคนอยู่ด้วยประมาณว่าอย่างนั้นคือถ้าทำให้มันแบบ สงบสุขสู้โดยสันติมันไม่ได้ผลไงมันได้ผลอาจจะช้าแบบช้ามากมันไม่ทันใจแต่ถ้ามันรุนแรงปั๊บเนี่ยเรารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องหาทางตอบโต้ทันทีหรือจะยอมหรือว่าจะงัดกันให้แตกกันไปข้างไปข้างหนึ่งนะคะ เจอข้าละมาไม่ชอบนะคะพี่อมพูดถึง power broker ที่ล่าพวกคารี่ทีครับนะคะ เออ power broker เนี่ยทั้งบ้านคิดว่าเป็นชารอนหรือเปล่าแต่แบบกลัวไงกลัวแห้ว กลัวแกงตัวเองนะคะกลัวเป็นเมมฟิสโต <laughs> แล้วพี่อมรู้สึกว่าไม่ว่าชารอนจะเป็นใครเนี่ยเธอคงจะต้องมี connection กับสาย dark บ้างแหละถ้าเธอไม่เป็นเองก็เธออาจจะแบบทำงานร่วมมือกับ Power Broker หรือเปล่านะคะเพราะว่าดูเธอค่อนข้างที่จะ upset มากดูเธอเคืองเล็กน้อยที่ด็อกเตอร์ก็ถูกฆ่าไปใช่ไหมคะเนเกิลวัคซีนก็ไม่ใช่วัคซีนเซรั่มเนี่ยก็ถูกขโมยหายไปนะคะจุดเนี้ยตัว Power Broker เองอาจจะเป็น Power Broker อาจจะเป็นคนที่จะฟอร์มทีมแบบซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าหรือ super villain ตัวตัวร้ายอย่างเงี้ยถึงแบบได้โกรธเคืองขนาดนั้นนะคะจอห์นคือตัวร้ายชัวร์นะคะเขาอาจจะปั้นจอห์นให้เป็นแบบ anti-hero ทีหลังก็ได้คิดเหมือนกันชารอนอาจจะเป็น power broker เพราะนางดูมี power ในเมืองมากเออแล้วดูรวยด้วยค่ะ คือนางถูกโดนเทมาใช่ไหมโดนทั้งกัปตันเทนะคะเพื่อนกัปตันก็เทนะคะซึ่งหามากที่เธอพูดว่าแบบเรื่องฮีโร่เป็นเรื่องโจ๊กทั้งๆที่เธอเนี่ยคือปิ๊งกัปตันไง คือตอนเนี้ยถ้าคิดแบบตื้นๆหน่อยก็รู้สึกว่าอ๋อโดนโดนฮีโร่เทใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็เลยเข็ดนะคะ <laughs> จอห์นชะตาเดียวกับสไปเดอร์แมนนะคะเออแล้วพูดถึงไทม์ไลน์นะตอนนี้ภาพลักษณ์ของซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆพี่ออมว่ามันมันมันแย่แล้วล่ะ อันนี้เป็นของ New Rockstar นะคะเป็นช่อง YouTube ที่ทำสรุปพี่ออมมาจาก Twitter นะคะคือยังไม่ได้ดูของเขาเลยนะคะว่าในวิดีโอเขาพูดอะไรบ้างแต่ว่าไทม์ไลน์มันไล่มาแบบนี้นะคะซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันเกิดก่อน Spider-Man Far From Home ใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากเนี้ยตอนที่ Spider-Man โดน แฉว่าเฮ้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์คือ Spider-Man ปีเตอร์ปาร์เกอร์ ฆ่ามิสเตริโอมันยิ่งมีกระแสมาตั้งแต่จอห์นวอลเกอร์คือคนก็น่าจะต่อต้านซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะเชื่อได้ว่าเฮ้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์นี่ร้ายนะคะไม่ใช่เรื่องที่ว่าทำเพราะจอห์นล้างแค้นแต่ประเด็นคือฆ่าคนแล้วมีสนธิสัญญาฮีโร่ครับอุ้ยขอบคุณคุณเมกามากนะคะเออจริงตอนนี้เนี่ยมันมี Sokovia Accord อะไรด้วยใช่ไหมอาวุธเองวิชั่นเองก็ต้องมาอยู่ใน Sokovia Accord อันนี้เนี่ยพี่ออมไม่รู้ว่าตัวของกัปตันอเมริกาคนใหม่วอลเกอร์นี่มี มีอำนาจหรือเปล่า แต่เขาอาจจะมีคำสั่งให้หยุดไอ้นี่นะ ให้หยุด flag smasher นะ แต่ปกติอะถ้าถ้าอิงในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ไม่ว่าจะชาติไหน เขาก็ต้องค่อนข้างที่จะปกป้องเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้วนะคะ ต่อให้ผิดพลาดมากแค่ไหนอะ เขาก็จะลงโทษแบบเหมือนกับตีมือเบาๆนะคะ สตีฟก็ฆ่าคนนี่ฆ่าคนไม่ได้มีปัญหาหรอก คือปกติอย่างตำรวจอย่างเงี้ยไม่รู้เมืองไทยเป็นไงนะ แต่ปกติเขาจะแบบเขาเรียกอะไรถ้าโจรใช้มีด ตำรวจใช้ปืนได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าโจรมือเปล่าก็ใช้กระบองนึกออกไหมมันจะต้องมีขั้นของการตอบโต้ rule of engagement อะไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่มันจะต้องมีกฎอยู่ว่าเราสามารถทำอะไรได้นะคะ อ่ะดู ตื้อกระแทกหลังป้าบ แล้วดูดิ ตอนแรกเพื่อนนึกว่าจะตัดหัว ยังไม่ dark ขนาดนั้นนะคะ ตืบ ไปซะแล้วนะคะ เอาจริงๆมันจับได้นะ ไม่จำเป็นต้องฆ่าใช่ไหม เพราะพี่ออมก็เห็นว่าเขายอมแล้วแหละเขาเขานอนอยู่ด้วยนะ นอนอยู่แล้วก็ชูมือขึ้นด้วยอ่ะ คือมันแบบนะ คุณสุปการถามว่าทำไมวากานดาต้องการตัวซีโมก็ซีโมระเบิด ยู เอ็น นะคะทำให้คิงทชากาเสียชีวิตนะคะ ดอลลาร์มิลาเจ เอ็ม วี พี ปะทะบักกี้ดีกว่าปะทะดอลลาร์มิลาเจนะ นอกจากจะแพ้แล้วยังขายหน้าด้วยนะคะ คือถ้าแพ้บักกี้ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมถ้าจอนสู้กับบักกี้อะแต่ถ้าแบบแพ้ดอลลาร์มิลาเจนี่คือเสียเลยค่ะ ไม่มี super serum เอาหน้าจิกกัดมากอะค่ะ ชอบมากเลย <laughs> แล้วแต่ต้องเห็นต้องต้องเห็นหน้าจอนเพราะจะเห็นหน้าความอับอายขายขี้หน้าให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ดูสิ แบบว่า ซีโมจะฆ่าจอห์นวอลเกอร์เพราะเขามี super soldier เออแสดงว่าหลายๆคนเนี่ย คนที่แบบมีเนี่ย ก็ต้องระวังตัวนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าดอลลาร์มิลาเจจะไปจับซีโมได้ก่อนหรือเปล่า ดีไม่ดีนะ อย่างท่านเท่าเท่าที่เม้นมาใช่ไหมคือถ้าซีโมเนี่ยจะจับวอลเกอร์อาจจะเป็นหนทางให้เขาสามารถแบบเข้าถึงรัฐบาลมากขึ้นรัฐบาลอาจจะมองว่า เฮ้ย มึงมีประโยชน์กับกูนี่ แบบมึงเกลียดฮีโร่ใช่ไหมก็เป็นแบบเป็นเป็นอยู่ฝ่ายเหมือนอยู่ฝ่าย compliance อะแบบ มาเป็นแบบตำรวจคอยดูฮีโร่อีกทีนะคะ เพราะเขาเกลียดอยู่แล้วนี่ พวกนั้นแบบอาจจะไปร่วมมือกับ General Ross ก็ได้ General Ross ก็ไม่ได้ happy กับพวกซูเปอร์ฮีโร่เท่าไหร่นะคะ เพิ่งคิดได้ตอนนี้จอนพังประตูหน้าต่างเยอะเหมือนกันนะ แต่ดูเขาก็ใช้พลังได้เหมาะดีนะ ไม่ใช่ว่าใช้เหมาะกับเหตุการณ์นะ แต่หมายถึงว่า เออมีพลังก็ดูก็ดูเท่ดูดีเหมือนกันนะคือถ้าไม่นับว่าเลวอะนะซีโม่ตัวดีหรือร้ายคะซีโม่ยังไงก็ร้ายนะคะ คือถึงแม้พี่อมจะชอบซีโม่นี่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาดีนะ เพราะเขาก็ฆ่าพ่อของ Black Panther ไปนะคะฆ่า King T'Chaka แต่จริงๆอะซีรีส์นี้พี่อมรู้สึกว่าบุคลิกของซีโม่อะมันฉีกมากเลยอะคือจากอันเก่าอะคือนึกเข้าใจอันเก่าเขามี mission ลูกเมียตาย ใช่ไหมก็เลยขึมๆ แต่อันนี้มาแบบว่า แจกขนมเด็ก ร้องเพลงคือแบบเฮ้ยมีมีมุมน่ารักนะคะ มันก็เหมือนกับบุคลิกของแบทแมนในแบทแมน v Superman กับใน Justice League ของจอร์จวีดอนค่อนข้างที่จะแหกแล้วก็ฉีกกันพอสมควรนะคะ แต่ว่ามันยัง work อยู่นะคะ หาแถไปได้นะคะ ว่าตอนนั้นเครียด ตอนนี้หายแล้ว ตอนนี้ก็เลย chill นะคะ เป็นเป็นคนรวย เป็นคล้ายๆบรูซเวนเหมือนกันนะคะ I'm rich นะคะ ถ้าในบรรดาสามคนนี้นะ ในสามคนบอยแบนด์เนี่ยนะคะพี่อมก็รู้สึกว่าพี่อมสนใจ Zemo ที่สุดแล้วนะคะ คนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับนิกคาร์เตอร์แห่ง Backstreet Boy หรือว่าจัสตินทิมเบอร์เลคของ เอ็น ซิง นะคะ คุณเอนนี่บอกดูตลกดูติ๋มติ๋มมากซีรีส์นี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะ ชื่อของ Zemo คืออะไรบารอน Zemo ป่ะ คือเขาก็เป็นเจ้านะ ไม่รู้เทียบได้กับอะไรอ่ะ แต่ถ้าจะต้องมีความแบบแพรวๆบ้างก็ก็โอเคนะ พี่ออมพูดชื่อวงรู้อายุเลย yes <laughs> มีคนบอกบารอนเท่ากับณอยุธยานะคะ ท่านขุนนะคะ เหมือนดุ๊กหรือเปล่าครับนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ดุ๊กก็ใหญ่เหมือนกันนะ สามีควีนอลิซาเบธก็เป็นดุ๊กใช่ไหมท่านขุน thank you โอเค คลิปนี้พี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วพี่ออมก็ต้องขอบคุณคุณนิ้วด้วยนะคะ ที่ donate มา thank you super fan ด้วยนะคะ ที่สมัครกันมา I love you จ้า super fan ไปดู reaction ได้ ส่วนใครที่ไม่ใช่ super superman ใครที่ไม่ใช่ super fan นะคะ รอนิดนึง เดี๋ยววันพฤหัสหน้า เดี๋ยวพี่ออมก็จะลง reaction ตอนสี่ให้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ I love you ค่ะ bye.